กราบสวัสดีครับทุกๆท่าน กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ คลิปนี้ก็จะมานำเสนอในเรื่องทำหูหิ้วกระเป๋า ซึ่งติดค้างเอาไว้ในคลิปก่อนหน้านี้ ดังนั้นคลิปนี้ก็เลยกลับมานำเสนอสอนทำหูกระเป๋า เมื่อพร้อมแล้วเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับอันดับแรกให้เราตัดเส้นพลาสติกแบ่งออกมาทั้งหมด 6 เส้น เส้นไขว้ 4 เส้น ความยาวจะอยู่ที่ 140 เซนติเมตร เส้นหลัก 2 เส้น ความยาวจะอยู่ที่ 110 เซนติเมตร เราจะถักให้ได้ความยาว 40 เซนติเมตรนะครับเสร็จแล้วให้เรานำเส้นพลาสติกทั้ง 6 เส้นนั้น แล้วจับทบหัวท้ายให้เท่าๆกัน แล้วหักแบ่งครึ่งทีละเส้นให้เท่าๆกัน ตามในคลิปเลยครับ เสร็จแล้วให้เรานำเส้นไขว้2เส้นมาประกบกัน แล้วพันด้วยเทปใสตรงกลาง หรือตรงรอยที่เราได้ทำการหักแบ่งครึ่งเอาไว้ตามในคลิปเลยครับ จากนั้นเส้นไขว้ชุดที่2เราก็ทำแบบเดียวกันครับ จากนั้นให้เรานำเส้นหลัก1เส้น แล้วนำรอยที่เราได้ทำการหักเอาไว้ มาสอดให้ตรงระหว่างกลางของเส้นไขว้ที่เราได้พันเทปใสเอาไว้ แต่จะต้องให้เส้นไขว้เป็นตัวประกบเส้นหลักบนและล่าง ในลักษณะของแซนด์วิชนั่นเองครับ หลังจากนั้นให้เรานำเส้นไขว้ที่ประกบเส้นหลักอยู่ด้านบน พับลงไปอยู่ใต้เส้นหลัก จากนั้นให้เรานำเส้นไขว้ที่อยู่ด้านล่างเส้นหลัก พับขึ้นมาประกบไว้ด้านบนเส้นไขว้ที่เราพับลงไปก่อนหน้านั่นเองครับ เมื่อเราพับเส้นไขว้ที่อยู่ทางด้านขวามือขึ้นมาไว้ด้านบนแล้ว ให้เราพับเส้นไขว้ที่อยู่ด้านบนลงไปไว้ใต้เส้นหลักอีกครั้งครับ จากนั้นให้เรานำเส้นไขว้ที่อยู่ด้านล่างซ้ายมือ พับขึ้นมาประกบเส้นไขว้ที่เราพับลงไปก่อนหน้านี้นั่นเองครับ จากนั้นให้เราถักสลับกันไปมาแบบเดียวกัน ให้ได้สักประมาณ 20 เซนติเมตร และพันเทปกาวเอาไว้เพื่อป้องกันการหลุดนั่นเองครับ ตอนนี้เราก็ได้ทำการถักมาจนได้ 20 เซนติเมตรแล้ว วิธีพันเทปกาว ให้เราพันตรงเส้นไขว้ที่ประกบกันนั่นเองครับ ต่อจากนั้นให้เราแกะเทปใส่ที่อยู่อีกด้านออก แล้วถักต่อไปตามลายของมันอีก 20 เซนติเมตร จนครบ 40 เซนติเมตรเลยครับ และตอนนี้เราก็ได้ทำการถักมาจนครบทั้งหมด 40 เซนติเมตรแล้ว ต่อจากนี้ให้เราพันเทปกาวเอาไว้แบบเมื่อสักครู่ เพื่อป้องกันการหลุด แล้วไปเริ่มถักเส้นที่ 2 กันต่อเลยครับ และในเวลานี้ เราก็ได้ทำการถักหูหิ้วกระเป๋ามาจนได้ครบทั้ง2เส้นแล้ว ต่อมาเรามาเริ่มวิธีใส่หูกระเป๋ากันเลยครับ อันดับแรกให้เราแกะเทปกาวข้างใดข้างหนึ่งออกหนึ่งข้าง แล้วให้เส้นไขว้อยู่ในลักษณะซ้ายและขวา แล้วให้เส้นหลักอยู่ตรงระหว่างกลางของเส้นไขว้ จากนั้นให้เรานับช่องของกระเป๋าจากทางด้านซ้ายมือไปทางด้านขวามือครับ เราจะนับไปให้ตรงช่องที่ 5 จากนั้นให้เรานับเส้นนอนจากข้างบนลงมา ให้อยู่ตรงเส้นที่ 3 และจากนั้นให้เราสอดเส้นหลักลงมาจนถึงก้นของกระเป๋าจนสุดเส้นเลยครับ และในส่วนเส้นไขว้2เส้นนี้ ให้เราสอดไปที่เส้นตั้งทางด้านซ้ายและทางด้านขวา โดยการนับจากเส้นนอนจากข้างบนลงมา ให้อยู่ระหว่างเส้นที่ 3 ตามในคลิปเลยครับ และต่อจากนั้นให้เราไล่ดึงเส้นสานทั้ง3เส้นให้ตึงและกระชับครับ และในส่วนปลายของเส้นไขว้ที่เหลือ2เส้นนี้ ให้เราบิดเส้นสาน แล้วสอดลงมาตามเส้นแนวตั้งทั้งซ้ายและขวา คือขั้นตอนนี้เราจะทำเป็นดอกเพื่อความสวยงามและเพิ่มความแน่นหนาแข็งแรงของหูหิ้วกระเป๋านั่นเองครับ ผมจะขออธิบายเพิ่มเติมในขั้นตอนนี้นะครับ คือขั้นตอนนี้จะไม่มีกฎเกณฑ์ตายตัวนะครับ คือถ้าใครทำจนคล่องและเก่ง เราจะสามารถออกแบบในการทำดอกของกระเป๋า เพื่อเพิ่มความสวยงามตามใจชอบกันได้เลยครับ เสร็จแล้วให้เราตัดในส่วนปลายของเส้นไขว้ทั้งสองเส้น แล้วให้เราจัดเก็บให้สวยงามตามในคลิปเลยครับ และในส่วนปลายของเส้นหลัก ให้เราสอดมาตามช่องของเส้นแนวนอนในช่องที่2 เสร็จแล้วให้เราบิดแทงออกไปทางด้านซ้าย เพื่อทำเป็นดอกและเป็นฐานรองกระเป๋าชั้นดีเลยล่ะครับ เสร็จแล้วให้เราตัดในส่วนปลายแล้วจัดเก็บให้เรียบร้อยตามในคลิปเลยครับ และในส่วนที่เหลือทั้งหมด เราก็จะทำแบบเดียวกันทั้งหมดเลยนะครับ และในที่สุดหูหิ้วกระเป๋าใส่อาหารไปทำบุญใบนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับทุกคน พอที่จะทำตามกันได้ไหมครับ สำหรับคลิปนี้ก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ ถ้าในการนำเสนอผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ และสำหรับคลิปหน้าผมจะมาสอนการทำสายคล้องกระเป๋าให้อีกนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ และสำหรับคลิปนี้ ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ